คุณผู้ชมคะพูดถึงสถานการณ์การขาดแคลนอาหารนะคะตอนนี้เกิดขึ้นทั่วโลกแล้วหลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทยก็มองเห็น future food พยายามที่จะหาอาหารที่เป็นโปรตีนทดแทนและแน่นอนนะคะต้องบอกเลยว่าอาหารเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเป็นอาหารที่มีประโยชน์มีสรรพคุณสูงและสามารถที่จะทดแทนอาหารมื้อหลักได้ในบางครั้งด้วยนะคะดังนั้นวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงนะคะจากท่านดร.วิชาญอิงศรีสว่างท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือสวก.ค่ะมาพูดคุยเรื่องของ future food นะคะที่บ้านเราเนี่ยก็มีเหมือนกันแล้วก็เป็นซูเปอร์ฟู้ดด้วยนะคะตัวนี้คืออะไรคิดว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านน่าจะรู้จักเดี๋ยววันนี้เราสวัสดีท่านกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณกรณ์ครับ
ค่ะท่านผู้อำนวยการคะพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้ที่ขาดแคลนอาหารทั่วโลกนะคะแล้วแต่ละประเทศเนี่ยก็มองหาเขาเรียกว่า future food เรื่องของ future food กับสวก.เรามีการประสานหรือว่ามีงานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ขนาดไหนคะ
ก็เรียนงี้ก่อนนะครับว่า Future Food เนี่ยกลายเป็นเทรนด์ของโลกแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็ต้องการที่จะ ดูแลสภาพแวดล้อม ดูแลสิ่งแวดล้อม ดูแล กระทั่งสุขภาพร่างกายนะครับ อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเทรนด์ของการทำอาหารเพื่ออนาคตเนี่ย
ค่ะ
เกิดขึ้นเป็นอาหารที่ ใช้ทรัพยากรแต่น้อย แต่ว่าคุณค่าครบถ้วน เช่น อนาคตเนี่ยเราอาจจะไม่เลี้ยงวัวละ เอาเนื้อเยื่อวัวเนี่ย ไปทำ tissue culture
อืม
เพื่อผลิตเนื้อเทียมออกมา เป็นเนื้อสเต็กออกมาเป็นก้อน แทนที่จะเลี้ยงวัวเป็นตัว
ค่ะ
มันก็จะไม่ต้องใช้ทรัพยากรในโลกเยอะแยะ
เป็นการทดแทน
เพราะเลี้ย
อ๋อ
งวัวหนึ่งตัวเนี่ยเราก็จะต้องมีทั้งข้าวน้ำอาหารให้มันกิน
ค่ะ
อาหารที่ ต่อสู้กับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศได้
อืม
ทำให้ โลกนี้ยั่งยืนขึ้น แล้วก็ใช้แต่น้อยๆ
ค่ะ
มากขึ้น อันนี้ก็เป็นเทรนด์ของเรื่องของอาหารในอนาคต
ค่ะซึ่งตอนนี้เรามีงานวิจัย1ชิ้นนะคะที่ต้องบอกเลยว่า เป็นงานวิจัยที่ต่อยอดจากการเกษตรแบบนี้คืออะไรคะ
คือผำครับไข่น้ำหรือว่าผำ
อ
ก็เป็นลักษณะเหมือนกับ
ืม
วัชพืชน้ำหรือว่าสาหร่ายน้ำก็ได้ที่เป็นสีเขียว
ค่ะ
อันนี้ก็เจริญเติบโตอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่มี
ค่ะ
คุณภาพน้ำที่สะอาด
อืม
นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม เราก็เลยให้ทุนวิจัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
อา
แล้วก็ได้มาว่าในผำหรือไข่น้ำเนี่ย มีอยู่3ส่วนที่มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงเลย อันแรกเนี่ยโปรตีนสูงมาก นะครับ แล้วก็อันที่2เนี่ย มีโอเมก้า3อีก อันที่3เนี่ยมีโคลโรฟิล
ค่ะ
ที่สำคัญเลย
โอ้โฮมีประโยชน์มากมายนะคะ และเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจในเรื่องของผำหรือว่าไข่น้ำกันมากขึ้น ไปติดตามรายละเอียดได้เลยค่ะ
ผำเป็นภาษาท้องถิ่นนะคะ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไข่น้ำ ถ้าภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า Wolffia ปัจจุบันเราเรียกไข่น้ำว่าเป็น superfood เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไข่น้ำมีคุณสมบัติเป็น superfood เพราะเขามีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะโปรตีน ผำมีโปรตีนสูงถึง 20-40% นอกจากนี้ก็มีสารอาหารอื่นๆที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นใยอาหาร ไขมัน แป้ง วิตามิน และแร่ธาตุ โดยเฉพาะมีแร่ธาตุแคลเซียม และมีสารเบต้าแคโรทีนในปริมาณสูงค่ะ ในส่วนของกรดอะมิโนนะคะ เราพบว่าผำเนี่ยมีกรดอะมิโนถึง 17 ชนิด ดังนั้นผำจึงน่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรในอนาคตค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้มีสินค้าออกมาแล้วสำหรับผลิตภัณฑ์ผำเนี่ยนะคะในงาน THAIFEX Anuga Asia 2023 ที่เมืองทองธานี ซึ่งเรามีบรรยากาศภาพงานมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วก็พูดคุยกับผู้ประกอบการกันสักนิดนึงก่อนที่เราจะกลับมาคุยกันต่อค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นผู้ใหญ่ที่บ้านนะครับนำตัวผำตัวนี้ครับมาทำเป็นอาหารอยู่บ่อยๆเราก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมเขามาเอามาทำบ่อยจังน่าจะมีประโยชน์บางอย่างแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเริ่มที่จะไปศึกษาแล้วก็ให้ทีมงาน R&D ของที่โรงงานนะครับช่วยดูว่าตัวเนี้ยมันมีอะไรพิเศษไหมเราก็ไปเจองานวิจัยที่เขามีอยู่แล้วว่าตัวผำเองอะครับมีโปรตีนที่สูงมากก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเอ้ยเราอยากทำเราก็ผ่านกับ ศูนย์อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับหรือว่าสเต็ปนั่นเองแล้วก็ติดต่อทางสเต็ปไปแล้วก็ได้พูดคุยกับอาจารย์นะครับครับตอนนี้นะครับเราก็มี Contact Farm นะครับหรือว่าฟาร์มตัวอย่างนะครับอยู่2ที่นะครับก็คือที่กำแพงเพชรนะครับ เป็นวิสาหกิจชุมชนแปลงนาสะอาดนะครับแล้วก็ มูลนิธิวัดพระบาทน้ำพุนะครับทำไมเราถึงเลือก2ที่นี้นะครับเนื่องจากว่า2ที่นี้เนี่ยมีศักยภาพที่พร้อมจะดำเนินการปลูกแบบออร์แกนิกทำไมถึงต้องเป็นแบบออร์แกนิกเนื่องจากว่าตัวผำครับเขาจะดูดซึมสารพิษได้ดีมากถ้าน้ำไม่สะอาดหรือมีสารพิษเขาจะไม่โตครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือกแบบออร์แกนิกครับ
โอ้โฮภาพบรรยากาศของงาน THAIFEX นี่เรียกได้ว่าผลตอบรับดีมากนะคะสำหรับงานวิจัยผำดูแล้วเรียกได้ว่าตัวเลขทางการตลาดของ Future Food ยิ่งใหญ่พอสมควรใช่ไหมคะท่านผอ.
คือในปี 64 นะครับ ก็มีตัวเลขอยู่ประมาณสักแสนล้าน
โอ้
นะครับ แต่ในปี 65 เนี่ย 7 เดือนที่มาถึงเนี่ยนะครับ เฉพาะตัวที่เราพูดว่าเป็น functional food เนี่ย ส่งออกเนี่ย 58,000 ล้านแล้วครับ
ค่ะ
ส่วนอันที่เป็นอาหารจากนวัตกรรมเนี่ยประมาณ 28,000 ส่วนพวกที่เป็นอาหารที่เกี่ยวกับทางการแพทย์เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็อยู่ตลาดอยู่ประมาณ 1,500 ล้าน
อืม
ในขณะที่สุดท้ายเนี่ยคือเป็นอาหารอินทรีย์ ก็มีตลาดอยู่ประมาณ 1,200 ล้าน
โอ้โฮ
อันนี้ในปี 65 ที่กำลังจะถึงก็คาดว่าแสนล้านคงจะถึงในสิ้นปี
ค่ะ โอ้โฮ
65-66 เนี่ยครับ
ตัวเลขการตลาดโตมากนะคะคุณผู้ชมสวกเนี่ยนอกจากจะดูแลเรื่องของการให้ทุนสนับสนุนงบประมาณในการทำวิจัยแล้วเนี่ยนะคะยังเป็นช่องทางที่จะให้ทางผู้ประกอบการต่างๆที่ต้องการนวัตกรรมไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ตัวเองรวมถึงเกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปที่ต้องการเรื่องของงานวิจัยหรือนวัตกรรมไปแก้ไขปัญหาหรือไปต่อยอดในงานของตัวเองเช่นเดียวกันทั้งหมดนี้สามารถติดต่อผ่านช่องทางไหนกับทางสวกได้บ้างคะท่าน
โตครับ ช่องทางหลักของเราก็คือเว็บไซต์ของสวก.นะครับ www.ada.or.th ซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยสามารถจะไปได้ทั้งสองส่วนในส่วนของเกษตรกรที่อยากจะทำงานวิจัย หรือว่าผู้ประกอบการที่สนใจอยากจะเอางานวิจัยไปต่อยอดทำในเชิงธุรกิจ ก็สามารถเข้าไปเลือกดู เพราะในนั้นเนี่ยจัดหมวดหมู่ไว้เรียบร้อย เป็นนวัตกรรมแต่ละเรื่องที่มีผลงานวิจัยออกมาพร้อมที่จะถ่ายทอด แล้วก็พร้อมที่จะไปใช้ประโยชน์ได้ ก็สามารถติดต่อได้ อีกช่องทางหนึ่งก็ทาง Facebook นะครับ Facebook ของ ADA ทุกๆสัปดาห์ก็จะมีรายการ Facebook Live
อ๋อ
ครับสำหรับงานวิจัยที่น่าสนใจเอามาประชาสัมพันธ์ รวมถึงติดต่อทางช่องทาง
ค่ะ
ปกติ ซึ่งเดี๋ยวขึ้น
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อไว้ให้ข้างล่างนะครับ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นช่องทางนะคะที่ผู้ที่มีงานวิจัยหรือผู้ที่มีผลิตภัณฑ์การเกษตรแล้วต้องการการสนับสนุนด้านงานวิจัยสามารถที่จะเข้ามาติดต่อทางสวกได้เลยค่ะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะทางสวกสนับสนุนทั้งในเรื่องของความยั่งยืนทางด้านของอาหารแล้วก็การเพิ่มเสริมรายได้หรือว่าการสร้างรายได้หลักให้กับเกษตรกรได้อย่างยั่งยืนด้วยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะดร.วิชาญอิงศรีสว่างนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือสวก.ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณกรณ์ สวัสดีท่านผู้ชมครับ